จังหวัดน่านประชาชนเริ่มเดินทางกลับ ขนข้าวสารอาหารแห้งลดภาระค่าใช้จ่าย ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลเมืองน่าน ประชาชนเดินทางมารอขึ้นรถร่วม 500 คน เร่งเสริมรถให้เพียงพอกับประชาชน ไม่มีรถโดยสารกลับ บรรยากาศที่สถานีขนส่งโดยสารเทศบาลเมืองน่าน เป็นไปด้วยความคึกคัก หลังจากประชาชนเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดน่านทั้งกลับมาเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้องหลังหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว โดยประชาชนส่วนใหญ่ถือโอกาสนำข้าวสารพืชผักนำกลับไปด้วยเพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย โดยคุณจันทร์หนึ่งในผู้โดยสารที่เดินทางกลับไปทำงานที่จังหวัดปทุมธานีได้กล่าวว่าได้นำข้าวสารกลับไปด้วย2กระสอบรวมทั้งผักต่างๆเช่นฟักทองเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายโดยจะเริ่มทำงานวันที่ 4 แต่จะกลับไปพักผ่อนต่อด้านบริษัทขนส่งเร่งเสริมรถเพื่อให้เพียงพอไม่ให้ประชาชนได้ใช้บริการรถสาธารณะตกรถไม่มีรถโดยสารกลับบ้าน ทั้งกำกับดูแลสภาพ รวมทั้งกำชับการปฏิบัติให้อยู่ในมาตรฐานของขนส่งทางบก และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้านนายสราวุธ ปวนาธิ หัวหน้า กรมวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านได้กล่าวว่าสำหรับการเดินทางขากลับจากพื้นที่จังหวัดน่านได้จัดเตรียมรถในเที่ยวรถปกติจำนวน 33 เที่ยว และเสริมอีก 6 เที่ยวสามารถรองรับผู้โดยสารได้กว่าพันคนคาดว่าวันนี้จะไม่มีผู้โดยสารตกค้างอยู่ที่สถานี ทั้งนี้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านได้จัดผู้ตรวจการขนส่งตรวจเช็คความพร้อมของรถ พนักงานขับรถทั้งรถเที่ยวหลักและเที่ยวเสริมเพื่อความปลอดภัย ของผู้โดยสารตลอดจนกำกับดูแลให้อยู่ตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ตามมาตรการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข โดยได้เน้นย้ำผู้ประกอบการให้ดูแลตามมาตรฐานของสาธารณสุขรวมทั้งขอความร่วมมือผู้โดยสารให้ปฏิบัติตามมาตรการคือสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาขณะโดยสารด้วยเช่นเดียวกัน
เราก็ได้จัดเตรียมรถ ทั้งเดียว รถเที่ยวปกตินะครับประมาณ33เที่ยวนะครับแล้วก็มีรถเที่ยวเสริม ประมาณ6เที่ยวนะครับก็คาดว่าจะสามารถรองรับการเดินทางประชาชน ได้ประมาณ เกือบพันคนนะครับ ซึ่งก็คาดว่านะครับ วันนี้จะไม่มีผู้โดยสารตกค้างที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับ ครั้งนี้นะครับ ผู้ตรวจการขนส่งนะครับ โดยทางบริษัทขนส่งนะครับ ผู้ตรวจการขนส่งของสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านนะครับ ได้มีการตรวจเช็คความพร้อมของรถพนักงานขับรถนะครับ ทั้งรถ เที่ยวเสริมเพื่อดูอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ ตรวจสอบความพร้อมของระบบเบรกการทำงาน แล้วก็ตลอดจนนะครับ ดำเนินการตามมาตรการเรื่องของโควิดนะครับ เราก็เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการขนส่งได้ดูแลผู้โดยสารนะครับ ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านที่เดินทางนะครับ ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะการเดินทาง ขณะเดียวกันครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้ที่จะเดินทางนะครับ สามารถ ติดต่อจำหน่ายตั๋วจุดจำหน่ายตั๋วล่วงหน้ากับทางบริษัทที่ให้บริการ ในปีนี้นะครับ คาดว่า <coughs> การท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านเองนะครับ ก็มีประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวจำนวนมากเช่นกันนะครับ ขณะเดียวกันนะครับถ้าหาก ผู้โดยสารที่ได้รับ มีข้อร้องเรียนต่างๆ
News
ก็สามารถโทรที่หมายเลขสายด่วน 1584 ได้ตลอด
24 ประสิทธิ์สองเมืองไก่ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน
24 ชั่วโมงครับ